ทุกคนเรามากันอีกแล้วกับ Stick War Legacy นะ วันนี้ผมจะมาสอนทำ War Legacy แต่เราก็ต้องลบก่อนนะ ลาก่อนนะ ถ้าเราลบ Stick War Legacy เราก็เข้า Google เหมือนเดิม เดี๋ยวดูก่อนทุกคนน่าจะไม่รู้แน่เลย เราเข้าตรงนี้ เราเข้า Google นี้มาใช่ไหม และเราก็พิมพ์คำว่า Stick War Legacy หนึ่งจุดสองจุดห้า นี่แบบนี้นะโปรโปร หนึ่งจุดสองจุดห้า นะ แล้วเรากดเข้ามาใช่ไหม เราก็กดตรงอันแรก แต่อันนี้เป็น หนึ่งจุดสองจุดห้า นะ เวลาเราโหลดเข้ามาเราก็กดตรงสีฟ้าที่มัน มีชื่อ Stick War แล้วเราก็กดตรงนั้นครับ แต่มันจะ ให้เรากดมาใช่ไหม แล้วเราก็รอเข้าแป๊บหนึ่ง เราเข้าเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็กดตรงนั้นข้างบน แล้วเรากดรอเข้ามา รอแป๊บหนึ่งทุกคน รอกันนะ โอเคทุกคนตอนนี้ก็เสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเราเข้ามาก่อน เดี๋ยวเราเข้ามาแล้วเราก็รอก่อนนะ แต่ตอนนี้เรายังซื้อของอะไรไม่ได้เราต้องมีเพชรยี่สิบก่อน เพราะเดี๋ยวเราไปเล่นด่านแรกกันก่อน เราเดี๋ยวเรายังเล่นโหมดคลาสสิกไม่ได้ เราต้องมาเล่นนี่ก่อน เดี๋ยว เราจะต้องเอาเป็นนักดาบกันละกัน หลังจากเราก็จะอัปเกรดอะไรได้นะ เกรดอะไรให้เยอะ แต่เรายังซื้อของอะไรไม่ได้ เราต้อง ฆ่ามันก่อน เราก็ต้องเล่นมันก่อนโอเคนะ ดูกันเลย เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดถ่ายกัน What โอเคทุกคนตอนนี้รูปปั้นก็เริ่มพังแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปซื้อของกันเลย แล้วเสร็จเรามีเพชรอยู่ยี่สิบใช่ไหม เราต้องซื้อนี้ก่อน ถึงเพชรเราจะเยอะ ถ้าเรามีเพชรหนึ่งพันแล้วเราก็จะสามารถ ซื้อได้ โอเค ตอนนี้เพชรก็เริ่มหนึ่งพันแล้ว เนี่ยเราก็จะซื้อได้เยอะ เดี๋ยวคอยดูนะทุกคน เนี่ยดูนะ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะขึ้นมา โอเค เดี๋ยวเราค่อย ปิดคลิปก่อน เราจะออกไปก่อน คลิปนี้ที่เราทำ Stick War Legacy แต่ไม่ใช่โปร แต่วันนี้ผมจะพามาดูนะ นี่เห็นไหมผมทำเนี่ยมันจะไม่มีโปรทุกคน เนี่ยดูนะมันมีแต่แค่นี้มันไม่ใช่โปรทุกคน เนี่ยแต่ผมทำโปรนั่นแหละ โอเคขอแค่นี้ก็แล้วกันก็ขอ นี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย